ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ขอพูดหน่อยน้องโอ๋ซุปเปอร์เล็กเมืองไทยร่วมวงคอมเมนต์ดราม่านวมเล็กนวมใหญ่ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยก สองสี่ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนักกีฬา ONE ขอร่วมวงแสดงความเห็นประเด็นดราม่าระหว่างนวมเล็กและนวมใหญ่สำหรับการแข่งขันชกมวยไทยสามยกในศึก ONE ลุมพินีที่กำลังได้รับความสนใจจากคอหมัดมวยชาวไทยอย่างล้นหลามในขณะนี้ อย่างไรก็ตามเราจะพาไปฟังเสียงสะท้อนของสามยอดกำปั้นของ ONE อย่างน้องโอ๋ซุปเปอร์เล็กและเมืองไทยในฐานะที่ผ่านประสบการณ์การชกมวยไทยภายใต้นวมขนาดใหญ่และนวมเปิดนิ้วขนาดสี่ออนซ์หรือที่เรียกว่านวมเล็กกันมาแล้วทั้งในเวทีระดับประเทศและเวทียิ่งใหญ่ระดับโลกโดยพวกเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวกันอย่างออกรส น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย จะนมเล็กนมใหญ่หรือคนตีกันความเสี่ยงบาดเจ็บก็เท่ากันลองคิดดีๆสมัยก่อนไม่มีนวมเล็กเราใช้นวมใหญ่ในการชกก็มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นอยู่เสมอนักมวยบางคนดั้งจมูกหักกรามหักก็ใส่นวมใหญ่กันทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ที่ความสมัครใจนักมวยคนไหนไม่พร้อมเสี่ยงก็ไม่ชกแค่นั้นครับงดดราม่า ส่วนซุปเปอร์เล็กก็แสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนวมเล็กกับนวมใหญ่นะครับแน่นอนว่าขนาดของนวมมีผลต่อความรุนแรงของน้ำหนักหมัดแต่สำหรับผมเคยใช้นวมมาทั้งสองขนาดผมคิดว่าขนาดของนวมไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการชกบนเวทีครับเพราะนักมวยทุกคนกว่าจะฝึกซ้อมจนประกอบอาชีพได้ต้องมีการฝึกฝนตั้งแต่เด็กพัฒนาเทคนิคในการชกรวมถึงการป้องกันตนเองจากอาวุธของคู่ต่อสู้การใช้นวมเล็กหรือนวมใหญ่จึงไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากนักในการขึ้นชกบนเวทีจริงสุดท้ายแล้วเราเลือกได้ครับว่าเราอยากชกแบบใช้นวมเล็กหรือนวมใหญ่เพราะรายการชกแต่ละรายการมีกติกาหรือขนาดของนวมแจ้งให้เรารับทราบร่วมกันก่อนชกจริงอยู่แล้วครับหากยอมรับในกติกาการใช้ขนาดของนวมในการชกจึงไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนครับ เมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกล่าวว่า มวยคือกีฬาชนิดการต่อสู้นั่นหมายถึงความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับแต่นั่นคือสิ่งที่พวกเราเลือกจะนวมเล็กหรือนวมใหญ่ผมว่าทุกคนสามารถเลือกได้ใครกลัวก็หลบไปก่อนครับส่วนผมนั้นผมชนอย่างเดียว แฟนๆสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel และ ONE Championship Thailand ขอบคุณมากครับ